เบื่อผลไม้ไม่ทำได้ไหมพี่แก้มเดี๋ยวตัดให้มึงขี้เกียจ
มันไม่หรอเราคิดว่าเล็กไป แต่แต่อาจารย์บอกว่ามันก็จะดูแบบมีเล็กๆเปื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มันดู perfect เกินไป
วันนี้เราไปทำอะไรมา เราไปหาพี่ก้อมา
พี่ก้อ
พี่ก้อใจดีมาก มีฟรีให้เราด้วย อย่าลืมนะพี่เขาใจดีมากร้านนี้ค่ะ
Easy
Easy
Easy Print นะคะเอ่ออะไรสักอย่างอะไรนะสิริพันธ์ออฟเซ็ต อยู่หลังสถานีตำรวจภูธรหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
แถวแถวไปรษณีย์ โรงเรียนกัลยาณวัฒน์เจ้าของร้านใจดีน่ารักมาก
และหล่อ
อย่าลืมไปเพื่อนทุกคนบอกว่าหล่อมากเพิ่งรู้เหมือนกัน อย่าลืมไปนะคะ แล้วก็งานของเราค่ะงานอะไรคะเพื่อน
งานอะไรนะ
Made in Thailand ค่ะ
เป็นที่อะไรคืองานอะไรคะ
งาน
นิทรรศการ
เอ่อนิทรรศการโชว์ผลงานโปรเจกต์ค่ะ ปีชั้นปีที่สี่ สาขาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เท่านี้แหละค่ะ อย่าลืมไปนะคะ สี่ถึงหกพฤษภาไม่ใช่ธันวา จะเรียนต่ออีกปีใช่งั้น สี่ถึงหกธันวา ที่ ที่
ฮักมอ
เออ
พักมออยู่
ฮักมออยู่เซ็นทรัลตรงข้ามตึกคอมนะคะ
ตามนั้นค่ะบ๊ายบาย
ความหมาย เรื่องชีวิตช้าๆพักผ่อนเรื่องความจริงไม่ร้ายทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time. This is the vacation time. มีเวลาให้หัวใจกับสายลมได้ทักทาย
เปิดโอกาสให้แสงแดดและร่างกายได้พบกัน
อากาศไทยเทความเศร้า ความทุกข์ระเหยเป็นควัน
ปล่อยความคิดล่องลอยสักวัน
This is the vacation time. เวลานี้ฉันมีความหมายเรื่องชีวิตช้าๆและพักผ่อนเรื่องความจริงไม่ร้ายทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time.